ต่อได้แต่ให้ไม่ได้
ยังไม่ทันต่อเลยมึงพูดดิให้เขาต่อก่อน
ไม่ได้ต่อเลย
29
เพราะว่าไม่ได้บวกเพิ่มเอ้ยจะดีเหรอเนี่ยไม่เอา25ก็ไปแล้วเดี๋ยวรวยเกิน นาคแต่สวยแชมป์เลยนะเหรียญเนี้ย
แต่เขาลองส่องหน่อย
ปากไม่โดน
ปากที่เดียวไม่โดนนอกนั้นโดนหมด
มวยไหมมวยไหมเราเนี่ยมวยไหม
การตีก็ ร้องเอาคืนแล้วให้กำไรแล้ว10,000 10,000
ไม่เวลา
ใช่ไหม เจอถอดเมื่อกี้ตั้งแต่
คุณรู้ใจผมจริงๆเอา10,000ไม่ใช่กำไรเหรอพี่
ชอบ
พี่ไม่ได้ขาดทุนด้วย
ตู้นี้เลย
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านนะครับ ช่วงนี้ ผมก็จะอัด ตั้งกล้องไว้หน้าร้านบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า FC ค่อนข้างจะชอบนะบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ชอบบรรยากาศ ปะทะกันของเซียนอะไรอย่างเงี้ยครับ นะส่วนวันนี้ก็มาตั้งกล้อง เดี๋ยวใครจะมาดูพระใครจะมาแซวเล่นอะไรหน้าร้านบ้างเดี๋ยวไปชมกันครับ
พี่เมย์มาปะเนี่ย
ไม่มา
โอ้โหจะไปสวิตจริงๆแล้วเหรอเนี่ยอิจฉาแล้วดิไปเดือนไหน
เมษาพี่
อิจฉาแล้วอ่ะ
เขาอะอยากไปผมไม่ได้อยากไป
เฮ้ยแต่ต้องไปที่แม่งวิวอย่างสวยเลย ไปมานะ
ไม่กล้าไปหน้าหนาวเลยพี่ ไปหน้านี้ละดิ
นี่ต้องเอาคอนเทนต์ไปด้วยสิเอาคนทำคอนเทนต์ไปด้วยดิ ใช่ป่ะ ไปเช่าพระที่สวิตพี่มันไม่มีอะไรที่มัน
อันนี้เขาเลาะ
มันไม่มีอะไรที่ไฮโซเดียวนะ
เช่าพระสวิตเลย
เรื่องจริงใช่ไหม เอาเรื่องจริงใช่ไหม
เช่าพระสวิตเลย
ใช่ไหมเช่าพระมีที่สวิตก็ได้เนี่ยมีตัวแถมเป็นคนหนึ่งได้
ผมว่า FC ต้องมีคำถามว่าเรื่องจริงใช่ไหม
แล้วจะบอกไปเช่าอะไรวะเช่าข้าวตอกแตกด้วย
ตอนนี้บินไปเช่าเขาตอกแตก
แล้วเนื้อนวะไม่ใช่นะเนื้อตะกั่วด้วย
บินไปสวิตเลย
นี่อย่างเงี้ย อย่างองค์เนี้ย500,000 กว่า องค์เนี้ยพี่เพิ่งงัดออกจากในเชฟทุนมัน4 กว่าพี่เลยแบ่งให้ สภาพใกล้เคียงกัน
ดูสภาพทำไมถึงราคานี้
เห็นป่ะค่อนข้างใกล้เคียง
อืม
แต่เหรียญหนึ่งอะพี่เก็บไว้เป็นปีละ อีกเหรียญหนึ่งเพิ่งซื้อ เห็นว่าบางทีเซียนพระ ไม่ใช่ว่าจะซื้อปุ๊บแล้วขายได้เลยนะ
อืมอืม
ถ้าบางอย่างพี่ซื้อพี่ก็เก็บเข้าเซฟถึงเวลาเขาออกมาขายเหมือนกัน
อืมอืม
ก็เหมือนที่พี่พูดกับกล้องอ่ะให้นักสะสมอ่ะบอกบางทีจะเป็นนักสะสมหรือเป็นเซียนอ่ะ บางอย่างถ้าเราชอบอ่ะเรามีกำลังเราต้องซื้อไว้ก่อน
อืม
บางทีมันก็โชว์หน้าพระไปเรื่อยๆวันหนึ่ง ราคาข้ามโพสปุ๊บกลายเป็นเฮ้ยเรามีนี่หว่าเนี่ยคราวนี้กำไรเราขายยังไงก็ข้าม
อืม
เราอยากจะแบ่งใครก็แบ่งได้เพราะทุนเราต่ำ
อืม เหมือนกับเราออมไว้อย่างเงี้ย
ใช่
215
ทุกครั้งที่ตั้งกล้องก็จะมาป่วน
นั่ง
นั่งก่อนเปล่า
ฮะ
นั่งก่อนมาถ้านั่งก่อนได้ลุก คุณให้คุณนั่งก่อน
กลัวอะไรพี่
ตัดเกือกใหม่ใครตัดให้เนี่ยแหวก พี่ไปตัดร้านไหนมาเนี่ย
หืม
ตัดร้านไหนมา
ร้านขายยา
นั่งก่อนนั่งก่อนนะนั่งก่อน
จะไปเผาร้าน
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
อะไรจะลุกเหรอ
ลุกให้นั่งก่อนไง
ไม่หวังว่าแหว่งๆนี้แหละ นี่มาดูพัดยศเล็กเนี่ยเงิน2 เหรียญเลย
ลุยไปลุยไปลุยไป
ทำไมมองเป็นเล็กวะ
ก็ไม่ลงรูปไม่โพสแล้วว่าใหญ่
ฮะ
อ้าว มันดูมันแยกออกนะพี่
นี่เขาลง
พี่สายตรงโต๊ะพี่แยกไม่ออก
เขาบอกผมไม่ได้โพสต์พิมพ์
หานด้วย
ใหญ่
อ๋อนี่คือสององค์นี้เหรอ
เออ
คู่ล้านสองมั้ง
ล้านหนึ่งก็ไปแล้ว ขายถูกกว่าที่คุณคิด
ยอดเลย
สุดยอดแล้วทำไมไม่ซื้อ
น้องดูอยู่
เนี่ยผัดกันดูคนละองค์ไงพี่
นี่กินแล้วเหรอ่ะขอดูหน่อย เท่าไหร่เนี่ย
นี่47
ตรงนี้หายห่วง
ห่วงหาย
ห่วงหายหายห่วง
ตรงนี้ถูกนะ
ฮะ
ตรงนี้ถูก
ถูกอะไร ถูกหลอก
ถูกดีพร้อม
นี่แล้วคุณมันต้องพวกนี้แล้วคุณจะไป กระจิกกระจอกไม่ได้แล้วอ่ะ
ไอ้ผมมาเล่นเนื้อทองเหลืองเนี่ยนะ
แม่งลูกสร้างน้อยกว่าทองคำแล้วแพงกว่าเยอะเลยนะ คุณรู้เปล่า เนี่ยคุณไม่ศึกษาประวัติเนี่ย
มีเท่าไหร่พี่เนื้อทองเหลือง
ทองเหลือง2 ล้านกว่าพี่
โคตรอุ
อันนี้สวยแชมป์เลยครับสำหรับหน้า เอ้าแล้วป้ายหลุดไปไหนวะเนี่ย
เงียนเดียวเลย บล็อกปีกกาเนี่ยนะ
มันต้องปีกกาอยู่แล้วต้นตำรับ
ทองคำปีกกามีครับพี่
มีนะ
หรอ
แต่อันนี้มันเป็น ตารางเดียว ตารางปีกกาก็มี
ยิง
พี่ดีกว่าต้องทางพี่แล้ว
ขาดสักดา
ลุยไปพี่อ้นว่าต้องลุยแล้ว
ยิ่งลุยช้าก็ขยับไปเรื่อยๆเด้อ
รับเค้กว่า
นะคุณไม่เข็ดดิ
ไม่หาทางไม่หาทางระบายเค้กอยู่ อ้าวมาแล้วนี่
นี่เขา
เหลือทองเหลืองเลือกได้เลย
เอาไหนอะ
มันแพงตรงเนื้อนี่แหละผมบอกให้
เหลือทองเหลืองเนื้อ limited
องค์ไหนไม่ถึงล้านองค์ไหนไม่ถึงล้านมั้ง
แล้วจับแต่ละองค์แล้วถามองค์ไหนไม่ถึง องค์ละท้อแท้
สวย
ไว้นี่เยือนทองคำเหรอ
มาก
หน้าอ๋อ
โตต้องจัดแล้ว
เฮ้ยอัดอีกแล้วเหรอเนี่ย
นาคแต่สวยแชมป์เลยนะเหรียญเนี้ย
เดี๋ยวก็ลองส่องหน่อย
ปีกกา
ปากไม่โดน
ปากที่เดียวไม่โดนตรงนั้นโดนหมด
มวยไหมมวยไหมเราเนี่ยมวยไหม
สวัสดีครับ
ครับโอ้ขอบคุณครับผม
ใบประกาศมาแล้ว
เอาองค์ไหนบอกได้นะ
ไม่ดูแล้วกันล้านหนึ่งไปหมดเนี่ย
ใช่ไหมเอากระดาษไป
โอ้โหนี่ผมโคตรใจถึงเลยนะไม่ดูพระเลยนะเนี่ย
จ้ะ
โอ้มีเหรียญรุ่นแรกด้วย
คุ้มแล้ว คุ้ม
นี่ไงแม็กเล็ก
มาคู่นี้มา
เอ้ยเท่าไหร่
อุ้ย
อ้าวนี่ออกกล้องอยู่นะเท่าไหร่ เท่าไหร่
ให้ผมเปิดเหรอ ให้ผมเปิดต้องขายนะ
ได้
เอาดิ
ผมไม่อายกล้องนะผมออกกล้องมาแต่ผมไม่อายนะผมหน้าด้านด้วย
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่พี่
ดูว่ามันโดนไหม
ไป200,000มาจบ
เอาไปเลยพี่เอาใบขายใบ
เอาไป ว่าเดี๋ยวต้องไปนักเลงหน้าตู้กันแล้วแหละ
เพราะไปเนี่ยไปเมื่อไหร่ก็ได้
เออไว้เท่าไหร่ได้
ก็เนี่ยดีแล้ว
ออกตาราง
ยังไง18ก็แพงกว่าไม่ถูก
แต่ตอกเลขไง
ต้องแพงกว่าอยู่แล้วครับหนึ่ง
18มันมีเลข
ด้วยธรรมเนียบสองตอกเลข
สามอ่ะ
แต่เวลาเหรียญเงิน
สามแพงแล้ว
เหรียญเงินมันไม่มีเลข
อ่า
มีไอเดียนั่นกว่า แต่สวยนะ
เออมีโคตรสวยเลยส่งไปเมื่อกี้ที่แม่งเนี่ย
ต่อได้ไหม ต่อได้ไหม
ต่อได้
ต่อได้แต่ให้ไม่ได้
ยังไม่ทันต่ออย่าเพิ่งพูดดิให้เขาต่อก่อน
ยังไม่ทันต่อ
ไม่ได้ต่อเลยเพราะว่าไม่ได้บวก
29
เฮ้ย 29
เพอเลย เอ้ยจะดีเหรอเนี่ยไม่เอา25ก็ไปแล้วเดี๋ยวรวยเกิน
เฮ้ยเอาไปดิคนละครึ่ง
ไหนนะเนี่ยนี่พวกคุณนะเนี่ย
มึงอ้วกก๋วยเตี๋ยวกูออกมาเลยเมื่อกี้ แดก
เริ่ม
เพิ่งแดกของกูหยกหยก ย้ายค่ายเฉยเลย
เนี่ย เราเอาไปเนี่ย
ขอดูหน่อยนะโต
29กับ25มั้ง
เท่าไหร่พี่โต
ดูเอา
โอ้ยเหี้ย
อันเนี้ยแบ่งได้
อะไรได้
อันนี้มันจะเต็มหน่อย
ไม่เอาดิ
โอ้
เอาคู่ยกคู่โอ้โห
อ่ะล้านหนึ่งไป
คู่เลยยกคู่
คู่ไว้
สององค์นะไม่ใช่องค์ละ นี่พี่ไม่ซื้อมันก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ผมเอามาเก็บให้พี่ตู่ไง
ได้มีกระสุน
เอามาเก็บไว้ให้
ถึงเวลาผมก็ซื้ออยู่แล้วพี่
นี่ไงต้องดูก่อน original box ปีกกา
ไป
ช้างจริงหรอ
เอาไม่มองหน้ามองตูดมองตูดมองตูดเนี่ย
เฮ้ยอย่าชัดนะไม่ต้องตัด
ไม่ตัดอยู่แล้ว
บักกาม
ไม่ตัดอยู่แล้ว
บักกาม
เอาพูดเลยผิดอ่ะ
เป็นไม่ลงพี่ไม่ต้องกลัว
ดังในทางหนึ่งก็ยังดีไหม นี่เป็นตำนานเลย
กูไม่เกี่ยวนะเว้ย
เป็นตำนานไม่ได้
นี่แต่สวย
ไปเหมือนเป็นเงินเก็บนี่
ไปพันยศใหญ่เงินเท่าไหร่พี่
องค์นี้มันยังองค์นี้มัน5 กว่าๆแต่ผมยังไม่รู้แต่อันนี้4 กว่า
ไม่ใช่ แต่
อันนี้ผมเก็บมาปีกว่าเพิ่งเอาออกจากเซฟมา
นี่เปิดเท่าไหร่อันนี้
แต่2.5 ล้านนี่ต้องแบบว่า
สี่เท่าไหร่
อันนี้485เอง
แล้วเนี่ย
อันนี้มันน่าจะ58 59นี่แหละ รอเขาชัวร์ๆอยู่เนี่ย มาดูเจซองเนี่ยซื้อพันยนต์เล็กผม400,000 กว่าพระเปล่า
เหรอสวยดิ
บนคอมันน่ะ
อ๋อของนั้นเรา
เดินเนี่ย
มันอยู่ที่มือ
มี
ดูนี่ซื้อ 600,000 กว่า
400,000 กว่า
ไม่ถึง
รวยอย่างเดียวไม่พอนะ
ไม่ถึง
เนี่ยเขาซื้อเขาไม่ให้ผมดูเขาไม่ให้ค่าดูผมด้วยเนี่ยเจ้าของเก่าเนี่ย
นั่นแหละ
ถ้าให้ค่าดูจะสวยกว่านี้
แล้วเขาจะจำพระด้วยตอนประกวดอ่ะแล้วเขาจะจำพระด้วยตอนประกวดอ่ะ
เออว่ะ
โอ้โหนี่ก็บัฟกรรมการออกกล้องด้วยโอ้
หาก่อน
ผมแม่งยิ่งมีประเด็นคุณก็คุยเล่นแบบนี้
อย่างเงี้ย ตอนเนี้ยไม่กล้าลงแล้ว
ตัด
ไอ้ที่มึงพูดไปเมื่อกี้จบแล้วกูล้างให้แล้ว
เราเบื่อคนจ้องกับคนระวังจริงเลย
ตอนนี้กรอบแล้ว
เท่าไหร่เอาแบบเน็ตเลย
จริงพี่
เอาดีๆดิ
ทุนผม24 5
หมดเลยนะไม่มีตังค์ซื้อพระอื่นแล้วนะ
ซื้อ
แต่นี่คือตัวเองไง ก็เก็บก็คุ้มนะพี่แต่ว่าก็
มันก็เล่นอดเล่นอย่างอื่นไง
อดเข้าพระ อดเข้าไง
ไม่แหละก็ขายพาที่ตู้เยอะแยะ อันนี้พี่ก็เหมือนออมเงินเก็บแล้วบังคับตัวเอง
พระขายพระที่ตู้มันเข้าเพจนะ
นะเขาเผยกันเม้มๆไปเซ่เขาไม่รู้หรอก
เอ้ยเอาไป จิ้มเอาเด้ไปจิ้มเอา
พระส่วนตัวมันอันนั้นมันเข้ากระเป๋า แต่นี้ต้องถือเป็นปีเลยนะ
อุ้ย
แต่ก็
สิ้นปีก็
ไม่ถึงหรอกพี่
ปีละหลายตังค์
กลางปีก็
อืม
ร้องเอาคืนแล้วให้กำไรแล้ว10,000 10,000
ไม่เวลา
ใช่ไหมเจอถอดเมื่อกี้ไปถอด
ลงทุน 200,000 2.5 ล้าน
คุณรู้ใจผมจริงๆเอา10,000ไม่ใช่กำไรเหรอพี่
ไม่ได้กำไรอ่ะ
ชอบอะ
พี่ไม่ได้ขาดทุนนะเว้ย
มึงอยู่ตู้นี้เลยมึงไม่ต้องกลับไป
ก็ลงทุน2.5 ล้านได้กำไรหมื่น
พี่ตั้มไปอยู่กับผมดีกว่า เอามันทิ้งไว้เนี่ย
ทั้งหมดทั้งมวล
2.5 ล้าน
บอกแล้วเดี๋ยวต่อยกันเองงานเนี้ย
มึงให้กู10,000
สุดยอดอ่ะยังไม่ถึงแสนด้วย
เอานี่ เอาเยอะกว่านั้นฝั่งนาคารทำไมอ่ะ
ราคาก็ไม่ถึง
นี่ได้เยอะกว่า ทำซื้ออ้าว
คุณถือถึงปี68ปีหน้านะ
3 ล้าน
คุณไม่ขาดทุนอะมาขายผมอะ
กลับเท่าไหร่
ไม่ใช่
ถึงว่าให้กำไร
ซื้อพระคนค้ำไม่ขาดทุนอะคุณนี่ชนะอย่างเดียวแล้ว
3 ล้าน
ฮะ
ให้กำไรหน่อยดิ
ยาวไปเลยผมเหนื่อยตอนซื้อกลับ คุณเหนื่อยตอนซื้อกลับ
เฮ้ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะคนเคยบอก
เขียนบัตรมาเลยแล้วซื้อคืน 3
เหมือนพอแต่เหนื่อยอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
เขียนบัตรมาเลยว่าซื้อคืนปี68 3 ล้าน
นี่ขนาดยังไม่ได้ขายแล้วผมรู้สึกว่าตอนซื้อคืนมาคุณเหนื่อยแล้วเหนื่อยล่วงหน้าแล้วเนี่ย
รู้สึกว่า กูต้องหาเงินอีก500,000
ผมไม่เอาออกมาห้อยเลย กูไม่กล้าห้อย
กลัวหาย
เดี๋ยวผมยืมห้อยเองเดี๋ยวผมยืมห้อยเอง พอเล่น
เขียนหลังบัตรมาเลยซื้อคืน3 ล้านปี68
8ไม่หักก็จุดแล้วพี่
ไม่ก็พี่ก็เขียนนะปี6ปลายปี68
ไม่มีหัก
เออไปปี 68
ก็ได้เหลือตั้ง2 ปี
30 ธันวา 68
ก็ไม่ปัญหา 500,000ก็คุ้มนะ
2 ปี
ฝากยังไงกูก็ไม่ได้
ผมว่าเอาเงินไปเลยแบบไม่ต้องพาไปหรอก
ส่วนต่างไงส่วนต่างไง
เอาไป
เอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้จะเอาอะไร
นี่ไง
ช่วงไม่รู้นี่แหละคุณต้องซื้อ แต่จริงผมแนะนำอันนี้นะพี่ตุ้ย
ผมก็ชอบอันนี้
ผมก็แนะนำอันนี้นะ
เอาไม่ได้มีหน้า
ถ้าให้ว่าอันนี้สวยแชมป์นี่
สร้าง90 องค์
แล้วพี่ก็ยัง
ไม่มีแยกเนื้อมีแยกเนื้อมีแยกเนื้อป่ะประกวดอ่ะ
เหลือตังค์ไว้หมุนนู่นนี่อีกนะ ไม่มีเลยโต๊ะมันไม่พอแต่พอก็แยกให้แล้ว
ตุ้ยไปนั่งอีกโต๊ะก็ได้
โต๊ะก๋วยเตี๋ยว
เปิดป่ะล่ะ เออ นี่จะเตรียมเข้าบัญชีจะโอนตังค์แล้ว
มีตังค์อยู่นิดเดียว
เช็คก่อน
ไม่ก็เอาไปก่อนนี่ เอาไปก่อน2.4 ล้าน อ่ะติดไป100,000
โอ้โหทำไม จะติดหรือจะเลี้ยวเอาตรงๆเลยดีกว่า พระ2 ล้านกว่าติด100,000ไม่ใช่แล้วอันเนี้ยเลี้ยวผมแน่เลย
โอน500,000ติด2 ล้าน
อันนี้เป็นไปได้
ไม่แต่พาไปก่อนไง อะไรอะว่า
ว่างๆแวะมานะครับ
โอนไปอีกแล้ว
หาเรื่องให้กูนะ
ไม่หาเรื่องให้ผม
อย่าตัดนะอย่าตัดนะ
เอาไงโอนตังหรือว่าอะไรนะ
ไม่ใช่จะโอนให้น้อง ช่างไปซื้อของ100,000
1,500
ให้น้อง
2,000
โอน2,000ก่อน
โอนให้น้องไง
ไอ้น้องก็2,000ค่าของ500
ไม่มีโอนเกินตลอด
โอนเยอะตลอด
เลขบัญชีผิดมี9ตัว
โปรดิวเซอร์ถามจบยังจะปิดคลิปแล้ว
โอเคสวัสดีครับ
อ้าวยังไม่โอนเลย
ไม่โอนเลย
โอนไปแล้ว
โอนไปไหนไม่รู้ให้น้อง
โอนให้น้องไม่ได้เกี่ยวกับผมเลย อ่ะผมบวก10,000อะดูดิจะซื้อไหม
คืออะไร
ทุนก็บอกแล้วอ่ะด้วย
246ทุน245 10,000
กูตายแล้วขายทองคำตรงนั้นกว่าได้10,000ผมใครผมต้องไปทำอาชีพอื่นแล้ว
รับซื้อคืน3 ล้านเลยเด็ก
เอาตังค์ไปเลยไม่ต้อง
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาก็เอาให้ก็เอา
อย่างเราก็ซื้อแค่ยอดขุนพลแหละ
เนื้อไม่ใช่เนื้อเงินนะเนื้อทองแดง
ท้อแท้กับแก๊งนี้จริงๆขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ไลฟ์สดทุกวันพุธและที่ 18:30 น.เป็นต้นไปทางเพจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับพบกันอีกทีต่อไปครับสวัสดีครับ